สวัสดีครับดองของเล่นกลับมาอีกแล้วนะครับ วันนี้เรามีไอ้อ้วนนี่นะครับเพิ่งได้มาเป็นมือที่เท่าไหร่แล้วก็ไม่รู้แหละแต่ว่าผม ประมูล มาได้300ไปสืบหาค้นมามันมาจาก ดิสนีย์แลนด์มั้งถ้าจำไม่ผิดเนี่ยดิสนีย์นะครับเนี่ย เขียนว่า Disney resort นะครับโตเกียว Disney resort นะ เป็น Baymax นะซึ่ง ตอนนี้ยังไม่มีฐานแล้วก็ยังไม่รู้ว่าเล่นยังไง เดี๋ยวลองแกะดูกันโอเค ไป ดูกันเลยนะครับ ผมเล่นไม่เป็นนะแค่ดูเฉยๆโอเค ฐานที่ใช้เป็น C อะไรวะ3222233อีกแล้ว แต่ว่าวันนี้ไม่มีอ๋อไม่ใช่ตอนนี้ไม่มีเดี๋ยวไปเอาข้างล่างก่อนนะครับเดี๋ยวมา แล้ว CR 2032ครับไป โว้โอ โอเค ไม่รู้ว่าเล่นยังไงนะแต่ว่า ใส่ไปก่อน โอเค Baymax โอเคครับ โอ้ มันมองเห็นไงเดี๋ยวนะ มันมืดนะเพราะว่าอาจจะผม นี่ฮะแป๊บนึง มันมืดเพราะว่าจอมันลึก อันนี้ไม่รู้ไปว่าอะไร อันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกัน กดตรงกลางคืออะไรไม่รู้มีสองอันให้เลือก แล้วก็อันนี้ก็คือ มันก็เจ๋งดีนะ แต่ขอลองกด reset ดูก่อนนะ reset อยู่ตรง ขานี้ ใครที่เคยเล่นก็ แจ้งผมหน่อย โอเค Baymax เพิ่งมานะจ๊ะ พอมันไม่มีแสงในตัวมันก็ ชีวิตลำบากนะไอ้พวกที่แบบว่า ต้องส่อง อย่างนี้ดูอ่ะ นี้ก็ได้นะครับลองกดดูก่อน กดอะไรไม่ได้โอเคมันเป็น1ทับ 1/20 ซึ่งอันนี้ไม่รู้คืออะไรนะ กดอันนี้ไม่ได้อาจจะลองกดนี้ ถ้ากดไปแล้ว นี่คือแปลงร่างหรือ อ๋อ นี่คือร่าง Baymax มีหลายร่างด้วยอะ เสียงดังดีนะ ซึ่งยังไม่รู้ว่าเล่นยังไงนะครับ ถ้าสมมติกดไป ก็คือ อ้าว แล้วไงต่อ อ่ะก็ถอย อ่ะ โอ้ เป็นภาษาญี่ปุ่นอีกแล้ว กดอันแรกคืออะไร อันนี้คืออะไร แล้วไงล่ะเพื่อน แล้วไงต่อ เหรอ มันเหมือนจะเขย่าได้ปะ ไม่รู้มีเสียงนะ ผมไม่รู้ว่ามันระบบเขย่าหรือเปล่านะ เดี๋ยวต้องไปหาคลิปต่างประเทศสักหน่อยละ เออว่ะ ไม่รู้เรื่องเลยว่ะ อันนี้ก็เหมือนกับว่า กดคิดแล้วไงต่อ อันนี้ก็คึบคึบแล้วไงต่อ อันนี้ก็คึบ ไม่มีอะไร กดอันนี้ก็คือไอ้อ้วนนี่ ถ้ากดอันนี้มีสองอัน ถ้าอันล่างเป็นอะไร นี่คือความดังเหรอ ใช่ไหม เดี๋ยวต้องถ่ายรูปแล้วก็ไปใส่ในแปลภาษาสักหน่อยแหละ รอสักครู่ อ่ะ ชึบ ชึบ เดี๋ยวนะ มันใกล้ไป ปึ๊บ แปลภาษา ปึ๊บ แปลภาษา โอเค ต่อมา ปึ๊บ แปลว่าอะไร นี่กดเข้าไป ปึ๊บ แปลว่าอะไร อันนี้ก็ ปึ๊บ แปลว่าอะไร โอเค รอแป๊บ โอเคนะครับ หลังจากที่เราไปดูคนอื่นมาที่รีวิวนะ อันเนี้ยแปลว่ารายการนะครับ แล้วก็ส่วนนี้คือคอลเลกชันมี 20 คอลเลกชัน ส่วนอันนี้ก็คือดูว่ามีชุดอะไรบ้างที่เราได้มานะ แล้วก็อันนี้ก็คือเพิ่มเสียง อันนี้ก็คือปิดเสียง อันนี้ลงคือปิดเสียงนะครับ แล้วก็อันนี้คือความดัง แค่นี้เลยชีวิตหมดแล้ว มีแค่นี้ มีแค่นี้เลยจริงๆ โอเค จบการรีวิวสำหรับ Baymax Disney Sea Disney Resort Walk อะไรสักอย่างนะฮะ โอเค ไปแล้ว บ๊ายบาย Baymax